ไม่หรอกครับ แล้วก็รอแช่ในนู้นนะ แพทย์ถึงเนี่ย กินก็กักเอง กักตอนเย็นบางทีแกก็ไม่ได้กิน60 กว่าเลยครับแต่
ลูกชายชื่อประจุ ชื่อ อาราดาดู ส่วนว่าแต่กินยังไม่หมดเลย
ปกติประมาณ9 โมงแกก็จะลงมา8 โมง9 โมงจะลงมา แล้ววันนี้แปลกไม่ลงมา แล้วผมเลยขึ้นไปปลุกครับ แม่ขึ้นไปปลุก แล้วเห็นแกแข็งอยู่เลยครับ
เห็นว่า2-3 วันบ่นว่าปวดหัวใช่ไหมคะ
ครับ
ปกติแกจะนอนอยู่บนบ้านใช่ไหมคะ
แกนอนตลอด แกไม่เคยปลุกยายไม่เคยปลุกแกหรอกนอนแกกลับมาดึกยายก็ไม่เคยปลุก ก็ตื่นไปขายอย่างเดียว ตื่นมาก็ชงกาแฟตลอด
ขายของขายอะไรคะคุณป้า
ขายไส้กรอก
วันนี้ชงกาแฟรอแต่ว่าไม่เห็นลงมาสักที
ไม่ลงมา ทุกทีก็10 โมง 11 โมงแกตื่น ตอนนี้เลยให้ลูกไปปลุก
อากาศช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณลุง
ร้อนมากเลยครับ
2-3 วันมา
ครับ2-3 วันนี่ร้อนร้อนจนนอนไม่ได้เลยกลางคืนร้อนมากจริง
คาดว่าคุณลุงที่เสียน่าจะมี
ๆมีส่วนน่าจะมีส่วนครับ